เฮ้ย เฮ้ย สวัสดีครับสวัสดีครับมา อีกจักมือหนึ่งครับเนี่ยข้ามน้ำไหม เอ้ย คือเก่า มาโซนข้ามน้ำครับช่วงนี้ครับนะ ถ้าน้ำขึ้นหลายก็จะงดนะครับนะ มาเบิ่งน้ำกันว่าอันนี้ว่าน้ำสูงปานใด น้ำไหลต้องงดเปลี่ยน เปลี่ยนสถานที่ ยังไม่รู้น้ำครับน้ำขึ้นรายวัน มันไงง่องเลยไป ไปไป ไปเร็วไปเร็ว เฮ้ยห่างเออ โอ้ใกล้แล้ว บูไปทุกที่ไปยังบ้าน หมูนี่มายืดดีอยู่พี่ตัวนี้ เฮ้ยเร็ว นี่มันสวาทุกที่ไป เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไป เฮ้ย ไปเร็ว เอ้ย เด้อ โอ้ขึ้นแห้งครับเต็มฟังแล้วครับ เหลือโน่นพูดนะครับน้ำขึ้นแห้งครับมือนี้ อย่าจื้อครับพุ่น เต็มพอรอแล้วครับโอ้เฮ้ยเอาดิ เฮ้ย เฮ้ยอุ้ย ไปดู เฮ้ย เฮ้ย ไปดู เฮ้ย เฮ้ย เร็ว เอาไว้แล้วคุณเร็วเร็ว ไปเลย ไปไปเร็ว อุ้ย เฮ้ยเอาไว้เร็ว เฮ้ย ไปเร็วเร็ว เฮ้ย เฮ้ย เร็วเร็ว เฮ้ย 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 หยุด เฮ้ย เฮ้ย อืม หัว มาต้องสารป่ะ เสียง เสียงอะไร สาวบ่น้ำบ่
เออ
บ้าเอ้ย
มา กระทาอยู่นี่ล่ะ ง่วงมันลอยน้ำได้อยู่ดอก
โทรหาอยู่มันเป็นจังได ไปก่อนคือจังไดถามมันอยู่นี่
หาอยู่
ไปก่อนแล้วไปดัดงัวไป
คุยป้านี่นี่นี่เดี๋ยวป้าเราแม็ก
ได้แล้วได้แล้วสองตัวแล้ว
โอ้โห
อีเพื่อขาโค
เลี้ยวขวาเลยเด้อขึ้น
ได้ลงมาเนี่ย มึงใส่แล้วไป สุกไหมเนี่ย <laughs> สุกปุ่นเอาขึ้นไหลไปอย่างสั่น
ไปหยังพุ่น
เฮ้ย
นี่ใส่มองในงัว มึงไปถือบ้องเพื่อนเลยนั่นกินมึงสิ
ไหนไป
ไปเลยบ่นี่
ไปเลยไปเลย
นี่ เลี้ยวขวาเลยเด้อ ห่วย
เฮ้ย ออกได้ไป
ไปนำบ่ห่วย
ฮะ
ห่วยไปนำบ่
เนี่ย <laughs> แจ็คเลี้ยว กำได้กำพุ่น พุ่นวนกันอยู่พุ่นแล้วครับพุ่น
เฮ้ย
มาครับ
พ่อบ่ยับบ่
ไป
พอดีไหมอุ้ย
นี่ตั้ง
เอาใหม่ว่าอย่างบาดโอ้ยบาดดิ
หมอที่ฟังฝุ่นมันบ่มี
<laughs> ถือเสมานำเสย
ห่วยป้าจังไดมาอยู่ทุ่งเหือล่ะบัดนี้คือสิมานแท้
มันสองยังวะ
ฮะ
ได้สองแบกว่าหอดไปนั่นโอ้หอดไปบัดนี้ พูดมาขาบยังอีกโอ้
นี่คนแบบ ป้าที่นี่แหละหมอ ของตู้เหรอ
ไปพุ่นดิ
พังหมดเลย เอาไปที่หนึ่งเอา
กับตกพุ่น
โอ้ตาแต่รถ
เอา ตำหมูหมาตำ เอาบักแดงลุยแดงลุย โอ้บักแดงนี่สัตว์จวดจวดเลยมึงมาอย่างนี้นี่
เหมือนเดิมโอโจ้ด้วย ทีมงาน น้ำกับพยานครับ ยานอย่างเดียวบริกิจเขานำ
สั่งหลังเลย
<laughs> อันนี้ห่อเขาเพื่อดอกมั้งนะ ว่าน้ำห่อมาหน่อยโพดตอนเหนียว
มันคือว่ามันแม่นมันไหลเข้าบวกพี่แล้วว่าน้ำ
เออป้ามาอยู่นั่นเลย
ฮะ
เอาป้าอยู่ทั้งหลอมนี่เลย เขาบอกก่อนนี่แท้ จะป้าของใต้
ขึ้นโน่นละพุ่น
นี่แล้ว
อย่าไปหาโน่นพุ่น
ขี่มอไซค์มาบอกเลยดิ
<laughs>
แล้วฝ่ามาบอกยากคัก
ถามบ่ถามว่าสิบ่มาแล้วมันเที่ยงกว่าเนาะแล้วปกติแล้วคนบ่สายโทรไปถามโทรไปอันนี้ก็บ่ รับ ในหูครับมาสา หน้าสาเขาปล่อยเลย ตัดหางปล่อยวัด
คือตั้งแห้งเลยเสียงลอยน้ำก็ได้
วัด
โอ้วิวนี่ดีกว่าครับเบิ่งวิวพุ่น
ว่าคือมันเบิดพ่อดีพ่อซองเลยว่ะ ยามใดเนาะฟังที่อยู่ใกล้แต่นอ
ย่ำแดดร้อยนั่นสองหลอดสองวัน ว่าร้อยกลับไปนั่นร้อยกลับ
น้ำขึ้นแห้งครับพี่ถ้าเฮาสั่นมาอยู่พี่เลย
เข้ามา
ตอนนั้นตัว
ขัง
เอามืออื่น ย่านบายอยู่ น้ำไหลเดี๋ยวถึกจม ย่านขังอยู่ดอกมืออื่นหาหญ้าจักหน่อย ฝนสิมาบ่ ตัดหญ้าออกมันทันฝนกัน หญ้าอีก
เจ้า
มือหนึง
ไปเต่านะ ไปที่หา ตัว ที่หาต่อผม มันเป็นหงดึกเลย
นี่เอาอยู่นี่ละสวนเตย
สองโมงเริ่มแดด
โอ้
สวนเตยมัน
สองโมงเริ่มแดด
แดงว่า
สี่โมงนี่จะออกเลย
เอา
อืม
จำเขาบ่
เออมา
เอาแดงแดงมาต้อหน้าหมู่เลยบักแดง
ไปเขาที่หนึ่งเอา
เออ
ไปเขาที่หนึ่งดำเอาไปดำ
เอา เอาเป๋เฮาเป๋เฮาเป๋เฮามาก่อนดำมาก่อนหมูดำมาน้ำเรือก่อมันสิเส
ดำมาเร็ว มึงสิมายังพี่
ดำอ่านเข้าไปดำ
โอ้ยมาสู่บักพุ่นเขาซื้อหึงนึงเลย
ไป ไป
พุ่นพุ่น
เอ้ยฟังใกล้ๆเอ้ย
ไป
พุ่นสิฮอดก่อนพุ่น
ไป ไป เอา
อ้าวบักแดงเทิร์นเลยว่ะนี่บักแดงเทิร์นแล้ว
เดี๋ยวตัว บักแดงเทินแล้ว
เทิร์นแล้วแดงเทิร์นแล้ว
ฟังอยู่ซื่อไหนฟังเอ้ยมาแล้ว
เทินแล้วแดงเทินแล้ว
หันไปเออ
เดี๋ยวก็ได้ยืนแล้วแดง โอ้ได้ยืนแล้ว
โอ้ยืนก่อนหมู่
ยืดก่อนเฉย้
โอ
น้ำขึ้นมาฮอดนี่ครับลาน เอา เอาแล่ระบาด
มาคักเป็นยังแล้วเดี๋ยวแล่นน้ำ
เออ เอา ถึงแล้ว
ร้อยเลยหรอว่าเนี่ย โอ้โห
แม่มึงไปเอาปลาในรอบมันมากินไหลเต็มเลยอ่าง
ฟัง
ให้ให้เป้งน้ำ
เต็มว่าจะเต็มนะ
เป้งน้ำเขา
ถึงถึงมาถึงถึงถึงมาเอาเรื่องราวเนาะ รอบสองงานเลย
มาเลยขึ้นมาเลยมาเร็ว มามา ออกกล้องกันสิดอก
รักต่อไปด้วยนะ
แบกจะออกไปแล้วครับ ว้าย มัดเบียกยังเดียวดิ อุ้ย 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 หลงสาวผู้ใดเว้ยลอยลอยน้ำเมื่อย <laughs> ลอยน้ำเมื่อยอะ บายเลย โอ้ยเอาปลาออกด้วยท่าน โอ้สองตัวอยู่นี่ครับ อ่าปลา ขึ้นยางขึ้นยาง ขึ้นยางขึ้นยาง
เฮ้ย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 
<laughs>
ง่วงง่วง
โอ้ยอ่ะเบิ่งเพิ่นเห็นนี่ อ่ะ ไปไป เดี๋ยวไป ขึ้นเร็ว ขึ้นขึ้น ขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้น เออ เอาสิไปยังไปยังน้ำเขายัง ฮะ ไป ไปไป มาเร็ว ไปไปขึ้นเร็ว ลอยน้ำแต่บ่ได้กินน้ำครับหิวน้ำบัดนี้ ไปรับนายหูแล้วพุ่น อ่าน เอ้ยมานี่ไหม เอ้ย เบิ่งน้ำขึ้นครับ เฮ้ย ยังอย่าไป ไป อย่าไป ไปไป เฮ้ย ถามหมูก่อนก็ได้ท่าน ถามหมูนี่ละ อิหยังอีกมัน ม้วนไปตัวที่อีกแล้วโอ้ยไกลแล้วเอ้ย เอาอีกละเอาอีกละ เอ้ยเป็นบ้าเป็นบอ <laughs> เฮ้ย เปียกน้ำ เอาไปน้ำ อาบน้ำ มันอยู่ไหนละ เอาเลยบ่ ถามมูนะ เฮ้ย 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 แน่แน่แน่เฮ้ย ไป ขึ้น เฮ้ย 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 ขึ้น เฮ้ย เฮ้ย เอ้ยอุ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไปเด้อ เฮ้ย เอาเลย วิบ่ไรบ่ติ่งอีหลีตัวนี้ ไป มันอยู่เฮ็ดหยังมันไปเด้อ ไปเด้อ เฮ้ย ตามมา เฮ้ย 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 เอามา เอา เอามา เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 มันขึ้นสายก่อนยังไรก็ได้มันสั้น ขึ้นยาก เฮ้ย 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 มาทางหลัง มาเร็ว เฮ้ย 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 เฮ้ย
มาทุน
เฮ้ย
ไว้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 
มาว่าท่านหมูอยู่เลยท้าจัดสาย
เออเออ
ไอ้ล่ะคน นี่เสียงยังเลย มิดซีรี มาแล้วครับมาแล้วคุณ ซูมครับซูมคุณครับ มาแล้วครับ ความสุข มาอยู่
เดี๋ยวพาไปปลาดุกขันฟันเสือแหลมก็ได้ก็คือจบเลย เดี๋ยวพาแบกไปนั่งแบกไปเคยเห็นปลาดุกนี่ หลายไปกับสามคน
ยังนอนบ่คนปลูกบ่เย็น
โอ้เราว่าผาลามนกมาลามนกหาตู้ วันนี้เราว่าเดี๋ยวกูปล่อยงัวไปมุงเหนียงเดี๋ยวกูมองแล้วนะ ถ้าได้ปล่อยซ้ำอยู่ดิ
บนขับงัว
มึงงัวมึงงัวเนี่ยมันยังคน โอ้ยลองเห็นเฉย
อยู่ไกลครับ พูนครับ ของSanMinifarmบ่ขามนะครับนี่กอกเดียวนี่พอดี ของในหูขามประจำกอกเดียวกับขามครับ ใกล้แล้วครับ ใกล้ถึงที่ยืนแล้ว ซูมสักหน่อยครับ นาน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  ถึงแล้วครับ ฟังอยู่พุ่นครับตอนแรก ตอนที่ขามมือแรกนะฟังอยู่พุ่นนะครับก็เลยขามมาวันนี้น้ำไหลสี่ครับ ตรงเบื้องกลางครับนะแต่มาอีกบ่ ออกในหูครับ หกตัวครับ บริยานน้ำครับ ถ้าเคยขาม ไป ขวาเด้อขวาเด้อ ไปเร็ว ขวาขวาเฮ้ยเฮ้ย ขวาขวา
เดี๋ยวนะไปแล้วตรงนี้
ลัดงัวไปล่ะ
รัด
เฮ้ย ไปเลย
เดี๋ยวมาห้าตัวเขาก็ลอยได้
ครับในหูบอกมาห้าตัวเขาก็ลอยได้ไปขึ้นเลย
เอา ใช่ไหมลูกพี่ หาเพื่อนเลยไปหาเพื่อนเลยวันนี้เรา มาโรงเรียนสาย เพราะว่าเจ้าของมันโดนของไปนิดนึง
เดินของมาเรียบร้อยลิ้นรัวมาเลย
เออ
อ่ะ
ไป
ไม่พูดป่ะ
ไม่ปิดคลิปแล้วเราเข้าไป ปิดปิดยัง เดี๋ยว
โอเคครับ
จะไปตัดต่อตัวไหนอีก
ไปไม่ต้องไปตัดต่อแล้วไปเลยครับโอเควันนี้พอพอสำนีครับขอบคุณสวัสดีมารับชมครับเข้าแบบมาใส่
คลิปหนาแน่แม่คลิปหนาแน่